เอาเฮ้ยสวัสดีสิครับสวัสดีอ่ะสวัสดีครับวันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยมาที่ไร่แสนรักนักเกาะลัดอีแท่นนะครับเขาบอกว่าปลูกพืชระบบอินทรีย์ Organic System Grower นี่คือภาษาอังกฤษนี่ภาษาจีนผมอ่านไม่ออก <laughs> เฮ้ยจีนหรือหรือญี่ปุ่นเนี่ย
เดี๋ยวเราเคาะประตูว่ามีใครอยู่ไหม
อ๋อ
เพื่อนมาหาเว้ย
เฮ้ย โอ้โห สวัสดี โอ้โห หล่อจังเลยใส่สูทเน็กไทเข็มขัดอย่างดีเลย
ผมชาวสวน
โอเคครับที่นี่เห็นบอกว่าขนุนนมสาวสวย
สวยเลย
<laughs> แล้วมีหำด้วย
ไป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 ดู
มาโอเคครับ
ว้าวไปไปดู
มาเลย
มา
เฮ้ย
ติดไหมเนี่ยมา
นี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่ผำ
คือเราเอาวัสดุที่มันเราไม่ใช้แล้วอะหรือมันจะต้องการไม่ใช้แล้วอะมันรั่วมันผุมันพังอะไรเงี้ยแล้วก็เอาพลาสติกมาห่อ
ครับ อืม ครับ อ
มาปูแล้วก็เอาน้ำใส่มันก็โอเคไง
ืม เออนี่อ่ะ
อย่างเช่นเรือลำเนี้ยมันผุแล้วใช้ไม่ได้แล้ว
ก็ก็เรียกว่าเอา reuse ปรับสิ่งวัสดุสิ่งของที่มีเอามาปรับใช้
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ที่มีอยู่เนี่ยเป็นน้ำเนี่ยเขาเอาไปทำอะไร
ผมจะกินกินทุกวันเอาไปทำไข่เจียวโวเฟีย
โอ้จริงดินี่กินได้เหรอ
กินได้ดิ ดูเลยประโยชน์มากเลยมีแร่ธาตุอาหารเยอะเลย
โอ
เป็นมันเป็น้ อาหารอนาคตเลยอ่ะ
ปลอดภัยไม่มีสารพิษ
ปลอดภัย ไม่มีสารพิษเลย
มันเติบโตมันบ่มเพาะยังไงอ่ะ
เราปลูกด้วย
ครับ
เอาขี้ให้มันกินขี้วัวไง
เอาขี้วัวอ๋อ
ขี้วัวไปใส่ไปใส่น้ำแล้วก็หมักใส่กระป๋องไว้อ่ะ
ครับครับ ขี้วัวมันก็ได้จากหญ้าจากอะไรมันก็กลายเป็นว่า
ใช่ใช่มันมันก็ต้องให้มันย่อยสลายก่อนนะสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็เอาน้ำมันมาผสมกับน้ำ
อืม
น้ำในน้ำน้ำของเรา
น้ำที่เรามีอยู่แล้วอืม
ใช่แล้วก็มาผสมกันเลยให้ให้เป็นอาหารของเขา
อืมให้เป็นอาหารเหมือนเลี้ยงเขามา
แล้วเราก็เนี่ยเลี้ยงให้ขี้มันกิน
อืม
แล้วเวลาเราจะกินมันเนี่ยแล้วก็ช้อนตรงนี้เอาไปใส่ไว้ในเรือ
อ๋อ
ซึ่งในเรือนั้นนะ เป็นน้ำเปล่าๆเลย
ครับ
น้ำบาดาลเปล่าๆเนี่ย
น้ำสะอาด
น้ำสะอาด
ทิ้งเอาไว้สักสองสามวันแล้วก็ช้อนเอาน้นกินพอน้นหมดแล้วก็ตักนี้ไปใส่ไว้แช่เพื่อให้มันย่อยไอ้
ให้มันคาย
ครับ
สกปรกอะไรออกไป
อืมให้มันคลายของมันเอง
ถ้าตักในนี้กินเนี่ยเราก็กินขี้ไปด้วยไง
อ๋อ <laughs> โอเครู้เรื่องอ๋อมีกระบวนการปลอดขี้
ใช่ใช่ไหม
นำไปทำอาหารทำอย่างไรบ้าง มีอะไรบ้าง
ไข่เจียวไข่เจียว
ไข่เจียว ไข่เจียวหำอย่างเดียว
หำผำ
ถ้าวิธีทำนะเอาไปเอาไปใส่ไข่เจียวนะ
อืม
เราก็ต้องเอาผ้าขาวบางกองผ้าขาวบางใช่ไหม
ครับ
แล้วก็บิดน้ำก่อนบิดบิดแบบบิดผ้าบิดให้น้ำมันออกก่อนแล้วเราก็ไปใส่เวลาไข่ก็ไปใส่
อืม ครับ มันตีนะมันดู
ถ้าถ้าเกิดไม่บิดน้ำออกนะน้ำนี่มันอยู่ที่ผำมันเยอะ
ในตัว
มันจะทำให้ไข่มันจะเหลว
เออ ไข่ไม่ work อืม
ต้องบีบน้ำให้แห้งบิดบิดเงี้ย
ให้มันได้เป็นกากออกมา
ใช่
มันมีต้องใช้
ให้มันได้เป็นกากครับผำครับผม
ประโยชน์มากเลยอ่ะ
หำ
ผำ
อย่าพูดให้ฉันนะ
อ่าผำผำ
หำนะไม่ใช่หำ
มันออกสระอำหอนำเหมือนกันนี่แหละมันก็จะเพี้ยนอยู่เรื่อยเลยได้ไปเรียนคอร์สหรือได้ไปศึกษาอะไรมาไงคิดได้ยังไงเนี่ย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราจะไถนาเนี่ยแล้วก็เอาขี้หมูไปหว่าน
อืม
ไปหว่านในนาแล้วก็ไถกบ
ครับ
ที่มันก็เกิดการเน่า สะสมของขี้งัวไอ้
อืมดูดิ
ขี้หมูที่เราใส่ไปกับฟางเนี่ย
แล้วทำให้ผิวดีด้วยนะ
เออแล้วทีนี้มันก็ผำเลยเกิดขึ้นมาไงแล้วก็เลยเรียนรู้จากธรรมชาติแล้วคนอีสานน่ะชอบกินมากเลยอ่ะแล้ว
อืม อ่าฮะ
พอดีฮือฮากันเรื่องไข่ผำเรารู้
ใช่ตอนนี้กำลังดังเลย
เรารู้มาแล้วไงว่าต้องทำแบบไหนแล้วก็โอเคเลย
โอ้เป็นมีอยู่เดิมคิด ปรับเอาเองเรารู้ได้ไงว่ามันกินได้
ก็คนอีสานเขากินกันไง
อ๋อโอเค
แล้วก็เลยเฮ้ยมันกินได้ไหมเอาไปใส่ใส่รถตั้งก็ได้นะ
ครับพอผ่านกระบวนการตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเอ่อเอาช้อนเอาไปเพื่อก็ไปไปคั้นกับผ้าขาวบาง
เราไปเอาไป ไปบีบน้ำออก
บีบเอาน้ำออกเป็นการกรองอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่
สะอาดปลอดภัยแน่นอน